ฉีดพ่นนะคะ สองสาม วันฉีดครั้งนะคะ ถ้าเกิดเขาใกล้จะหายแล้วนะคะ ให้ฉีดอาทิตย์ละครั้งก็พอสวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานก็จะมาดูพริกของยายปานที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ ใครเป็นแบบของยายปานบ้างคะ นี่ค่ะ จะมีใบหยิกใบงอแต่เขากำลังออกดอกนะคะ ใบไม่สวยเลยค่ะ ใบหยิกหมดเลย เขากำลังเป็นเพลี้ยนะคะ ต้นนี้ มาดูพริกของยายปานอีกกระถางนี้นะคะ ปัญหาของเขานะคะ ที่เขาเป็นโรคพริกเน่าแบบนี้นะคะ เขาจะมีหนอน ส่วนมากก็จะเป็นพวกแมลงวันทอง หรือเป็นแมลงอื่นๆนะคะ ที่เราไม่เห็นตัวเขาอะค่ะ ยายปางก็จะมาเก็บพริกให้ดูก่อนนะคะ เก็บผลผลิตของเราได้กินไม่เยอะด้วย แล้วทำให้ต้นพริกของเรานะคะ เสียหายได้เลย เห็นไหมคะ ทั้งเน่าทั้งร่วง เป็นโรคกุ้งแห้ง ยายปางก็จะพาไปแก้ปัญหาโรคเกี่ยวกับพริกของเราพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่ใครเป็นแบบของยายปานเนี่ยค่ะ วัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็จะมีกระเทียม มีพริก นมรสจืด ยายปางก็จะใช้พริกเม็ดสีแดงแบบนี้นะคะ ประมาณ หกเจ็ด เม็ดค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ หัวใหญ่แบบนี้เลย หนึ่งหัวหรือหนึ่งกำมือ ส่วนพริกกระเทียมเราใช้ตำรวมกันเลยนะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวปันเอานี้ออกทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ยายปางก็จะใช้น้ำแก้วนึงนะคะ ยายปานก็ เราก็เอาเทลงไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้นะคะยายปานก็จะแช่น้ำกระเทียมกับพริกนะคะทิ้งไว้ก่อน ยายปานก็จะแช่พริกกระเทียมเอาไว้ประมาณห้าชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราถึงค่อยมาดูกันค่ะ ก็แช่ได้ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงแล้วนะคะยายปานก็จะมากรองค่ะ กรองไม่ให้ กระเทียมพริกนะคะตันหัวฉีดของเรา ดูนะคะสีของเขาค่ะความเผ็ดความร้อนอยู่ในนี้หมดเลย จะ อย่าให้โดนมือก็แล้วกัน ปางก็จะเทใส่ขวดเลย ยายปานเตรียมน้ำไว้นะคะ หนึ่งลิตรค่ะยายปานก็จะใช้ พริกกระเทียมของเรานะคะที่เรากรองน้ำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะยายปานจะเอาใส่ไปนะคะห้าช้อนโต๊ะค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ต่อมานะคะยายปานจะใช้นมรสจืดนะคะ ก็จะใช้นมรสจืดค่ะเป็นสารจับใบ บำรุงให้พืชผักของเราแข็งแรงด้วยนะคะที่เขาแตกยอดออกมาใหม่ๆนะคะ ยายปานจะเอาใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ฉีดพ่นเลยนะคะฉีดพ่นแรงๆเลยยายปางก็จะช่วงเย็นนะคะพวกพริกที่เป็นเพลี้ยใบหยิกใบงอแบบนี้
ฉีด
นะคะ ยายปางก็จะฉีดพ่นนะคะให้ชุ่มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดอกเป็นลูกนะคะฉีดให้หมดเลย เพราะว่าในกระเทียมนี้นะคะเขาป้องกันเชื้อราใบหยิกใบงอป้องกันเพลี้ยด้วยค่ะพริกนะคะเขาก็มีกลิ่นฉุนแล้วก็ความเผ็ดความร้อนของเขาเนี่ยค่ะ แมลงที่มาวางไข่นะคะจะหยุดชะงักการเจริญเติบโต
นี่นะคะ ฉีดเลย
ใบเหลืองนะคะป้องกันได้เลยดูต้นนี้นะคะโอ้โห ใบก็ ไม่เป็นมากหรอกค่ะแต่เกิดอาการพริกร่วง ขั้วไม่เหนียว นะคะใช้ฉีดได้เลยดูใบเขากำลังร่วงเหมือนกัน นี่ค่ะ ฉีดพ่นนะคะ สองสาม วันฉีดครั้งนะคะถ้าเกิดเขาใกล้จะหายแล้วนะคะให้ฉีดอาทิตย์ละครั้งก็พอ มาดูต้นนี้ค่ะเขายังไม่เป็นนะคะกำลังออกดอกฉีดป้องกันไว้ก่อนเลย นะคะพริกของเราก็จะได้ขั้วเหนียวดอกไม่ร่วงค่ะ นี่จะเป็นพริกเม็ดใหญ่ นะคะเม็ดค่ะ ป้องกันเอาไว้เลย ใช้พ่นกับพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะนี่เป็นมะเขือเทศนะคะยายปางก็จะใช้ฉีดป้องกันเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าเขากำลังออกดอก เขาจะได้ติดลูกให้เรานะคะ แมลงวันทองเนี่ยตัวดีเลย เนี่ยค่ะเวลาเขาติดลูกแล้วนะคะ มะเขือเทศนี้ก็เหมือนกันค่ะลูกจะเน่าได้ นะคะก็ฉีดป้องกันเอาไว้เลย ป้องกันเพลี้ยด้วยนะคะ กำลังออกดอกเยอะมากเลย ส่วนที่ยายปานฉีดพ่นอยู่นี้นะคะจะเป็นพวกฟัก แฟงที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะกำลังออกดอกเลยค่ะฉีดพ่นไปเลย ที่ยอดเขานะคะก็ฉีดป้องกันเอาไว้ก่อนเลย ส่วนที่เหลือนะคะเราใช้ไม่หมดเนี่ยค่ะเราเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้นะคะวันหลังเราไม่ต้องทำใหม่เราเอามาใช้อีกได้เลย ส่วนพริกของใครนะคะที่เป็นใบหยิกใบงอแบบของเยปานเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกเน่าหรือโรคกุ้งแห้งเป็นเพลี้ยนะคะก็ลองไปทำใช้ดูนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ